สวัสดีค่ะ คลิปนี้ MoomKaset จะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นแส้ม้านะคะ แส้ม้า แส้หางม้า หรือว่า เอ่อ ต้นแส้ม้าหัวโตนะคะ หรือว่าบางที่เขาก็เรียกว่าหัวโตแส้ม้านะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่มีหัวนะคะ จะเป็นไม้ที่มีลักษณะเหมือนโขดเป็นหัวเป็นโขดแบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเขาโตขึ้นเนี่ย ตรง ตรงเท้าหรือว่าตรงโคนของเขาจะเป็นหัวแบบนี้ ส่วนลำต้นของเขาเนี่ยก็จะยืดยาวขึ้นไป แล้วก็ เอ่อ ใบของเขาเนี่ยจะเรียวยาวนะคะ เมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยใบของเขาจะย้อยลงมานะคะ เหมือนแส้ม้า เขาก็เลยเรียกว่าแส้ม้านะคะ ต้นแส้ม้า แส้หางม้า หรือว่าแส้ม้าหัวโตนะคะ สำหรับวิธีการปลูกเขาก็ปลูกง่ายๆนะคะ เขาเป็นไม้ที่ปลูกง่าย ก็สามารถที่จะใช้เป็นดิน ดินทรายนะคะ ดินทรายทั่วๆไปปลูกได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่จะผสมดินปลูกใส่กระถางก็สามารถที่จะใช้ดินปลูกทั่วๆไปผสมกับทรายนะคะ หรือว่าขุยมะพร้าว มะพร้าวสับผสมลงไปด้วยก็ได้นะคะ ปลูกได้เลยนะคะ สำหรับหญ้าแส้ เอ่อ สำหรับต้นแส้ม้านะคะ หรือว่าแส้ม้าหัวโต แส้หางม้านะคะ มีหลายชื่อนะคะ ก็วันนี้ก็มาปลูกแล้วก็มา เอ่อ พาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกที่สวน MoomKaset ด้วยนะคะ จริงๆถ้าใครจะปลูกลงแปลงก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะปลูกลงกระถางก็สามารถที่จะปลูกได้เช่นกันนะคะ เป็นไม้ที่โตช้านะคะ สามารถที่จะปลูกเป็นไม้ประดับ เอ่อ ในห้องทำงานห้องรับแขกได้เลยนะคะ ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้ นิยมเอาไปปลูกในห้องทำงานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศอีกชนิดหนึ่งนะคะ สำหรับวิธีการปลูกก็ปลูกง่ายๆนะคะ MoomKaset จะใช้ดิน เอ่อ ดินที่สวนนะคะ จะมีส่วนผสมของขุยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับแกลบหมัก แล้วก็จะมีส่วนผสมของทรายนะคะ แล้วก็ดินนะคะ เป็นดิน ดินร่วนนะคะ ผสมลงไปนะ ต้นแส้ม้าเนี่ยเขาทนต่อทุกสภาพอากาศ แต่ว่าเขาไม่ชอบ ไม่ชอบชื้น ไม่ชอบน้ำขังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกปุ๊บเนี่ย ควรที่จะเอาเขาไปวางในจุดที่แดดเยอะๆนะคะ เขาเป็นไม้ที่ชอบแดดเยอะนะ เพราะฉะนั้น เราก็ปลูกเสร็จปุ๊บก็เอาเขาไปวางไว้ในจุดที่แดดเยอะๆนะคะ ถ้าใครที่จะปลูกโชว์โขดนะคะ เราก็ปลูกให้สูงนิดหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ จะได้เห็นโขดของเขานะคะ อ่า ใครที่จะประดับกระถางด้วยหินสีขาวนะคะ ก็จะทำให้ต้นของเขาเนี่ยโดดเด่นขึ้นนะคะ เพราะว่าต้นของเขาเนี่ยเป็นพุ่มเนาะ แล้วก็ลักษณะใบของเขาเรียวยาวสีเขียวเข้มนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโรยประดับกระถางด้วยหินสีขาวเนี่ยจะสวยมากนะคะ หรือว่าใครที่ปลูกใส่กระถางเซรามิก แล้วก็ประดับ เอ่อ หน้ากระถางด้วยหินสีขาวก็จะสวยมากๆนะคะเนาะ ก็ปลูกง่ายๆแค่นี้นะคะ สำหรับวิธีการปลูก สำหรับการให้น้ำการให้น้ำนั้นเราสามารถที่จะให้น้ำอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าบางทีถ้าเกิดว่ารากเขาติดแล้วเนี่ย เอ่อ เราเว้นเป็น สองสาม อาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนได้เลยนะคะสำหรับต้นแส้ม้านะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะเอาเขาไปวางไว้ใต้ต้นไม้นะ เขาเป็นไม้ที่ชอบแสงนะ ถ้าเราไปวางไว้ใต้ต้นไม้เนี่ยบางทีเขาก็จะชื้นแล้วก็เน่าได้เชื้อรานะคะ กินเขาได้นะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกอยู่ก็ เอ่อ เอาไปวางไว้ในจุดที่แดดเยอะๆนะคะ อากาศถ่ายเทเนาะ ถ้ายิ่งอากาศหนาวหรือว่าอากาศ เขาเรียกว่าอากาศร้อนเนี่ยจะทำให้เขา เอ่อ เจริญ เขาเรียกว่า เป็นไม้ที่โตช้าอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าโอกาสที่เขาจะตายก็จะน้อยลงนะคะ ในส่วนของต้นที่ยังเล็กอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่คิดที่จะแยกขายนะคะ เป็นกระถางเราก็สามารถที่จะอนุบาลรวมกันได้นะคะ อนุบาลรวมกันคือปลูกในถาดเดียวกันนะคะ เมื่อเขาโตขึ้นเราอยากจะแยกกระถางเราค่อยแยกนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะ เอ่อ แบ่งขายนะคะ เราก็ควรที่จะปลูกลงกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ เวลาเราแบ่งขายเนี่ยก็คือเขาจะได้ยกกระถางไปเลยนะคะ แต่ถ้าบางคนที่ขายแบบถอดกระถางหรือว่าถอนถอนไปเราก็สามารถที่จะปลูกรวมได้เช่นกันนะคะ
หลังจากที่เราปลูกเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็รดน้ำเขาให้ชุ่มๆนะคะ พอดี MoomKaset อยากจะปลูกแบบโชโคดนะคะ ก็เลยปลูกเขาค่อนข้างตื้นนะคะ ทีนี้เขาไม่อยู่ MoomKaset ก็จะเอาดินมา เอาเอาก้อนหินนะคะ มาทับที่โคนเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้เขาล้มนะคะ กันไม่ให้เขาล้มแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งรากเขามา MoomKaset ค่อยดึงออกนะคะ ส่วนต้นเล็กๆพวกนี้เนี่ยจะปลูกแยกเอาไว้นะคะ เผื่อว่ามีคนสนใจก็จะได้แบ่งขายนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะปลูกรวมๆก็ได้นะคะ เวลาเราขายเราก็ส่งแบบถอดกระถางก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวยังไง MoomKaset จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของเขาให้เพื่อนๆดูต่อไปเรื่อยๆสำหรับแส้หางม้านะคะ หรือว่าต้นต้นแส้ม้านะคะ ก็พาเพื่อนๆมาปลูกต้นแส้ม้าแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของ MoomKaset ในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ